ไม่ได้ไม่เท่าไหร่ไม่กัดไม่กัดเนี่ยมัน
เออคลิปที่แล้วนี่ไม่กัดเลยครับ
ขอปลาช่อนตัวนึงพี่
วันนี้จะเอากี่ตัวจ๊ะ
สองตัวพอ
ใช่เปล่าก็แห้วอีกหรอกนะ
<laughs> หลังจากที่ก่อนหน้านี้ใช่ไหมน้องโตโต้ไม่ได้ปลาเลยเนาะ วันที่ก่อนๆที่ได้ฟุกใช่ไหม
ไม่ได้ไม่เท่าไหร่ไม่กัดไม่กัดเนี่ยมัน
เออคลิปที่แล้วนี่ไม่กัดเลยครับ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอ่ะสวัสดี เอฟ ซี ก่อน
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี นะครับเข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
วันนี้มานอกสถานที่นะครับผม เอฟ ซี บอกโอ้ยบ่อบึงบัวอีกแล้วบ่อบัวอีกแล้วนะครับวันนี้หมายสาหร่ายเลยครับ เอฟ ซี นี่อันนี้เป็นคลองปูนนะครับอยู่จังหวัดอะไร
การนะจ๊ะ
กาญจนบุรีของเส้นนี้เราเคยมาตกนะสมัยก่อนก็พอได้ปลาช่อนนะครับแต่ไม่ได้เยอะอะไรมากมายวันนี้เน้นบรรยากาศดีกว่านะครับมาเช็คหมายด้วยว่าตรงนี้น้ำเป็นยังไงปรากฏว่ามาถึงเป็นไงน้ำเยอะไหม
ค่ะ น้อยมากค่ะ
น้อยมากนะครับอันนี้คือเห็นแบบเห็นพื้นเลยนะฮะ เอฟ ซีแต่เดี๋ยวเราจะขยับ
ใช่ค่ะ
ไปเรื่อยๆตรงไหนที่พอมีน้ำก็จะเน้นตรงนั้นนะครับแต่ตรงหัวนี่คือแบบไปก็เดี๋ยวเราไปหาหมายแล้วก็เริ่มหาผลงานกันวันนี้เราใช้ทุกเหยื่อเลยครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นกระดี่เท็กซัส
แอ
ปลายางกบยางอะไรใช้หมดนะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวได้ไม่ได้ยังไงว่ากันอีกทีไป
โอ้
เฮ้ย
อืมกัดไม่โดน
เอ้ย
โอ้ตัวไม่เห็นเหยื่อ เห็นช็อตกัดปะ
เห็น แต่มันเบามากแทบไม่เห็นคลื่นน้ำเลยด้วย
อะไรนะ
มีคนตกปลาอุ้ยนี่ไงปลาช่อน
อืมใช่ ตามเหรอ
อืมตัวดำปี่เลย
ใหญ่ไหม ฮะ
ตัวดำปี่เลย
ใหญ่ไหม
ไม่ไม่ค่อยใหญ่
ตัวที่กัดเราตอนแรกป่ะ ไอ้กัด
ปลากัด
แป๊บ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 ไอ้โอ้ย
ไม่ได้มอง
มันดิ้นบัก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 เลย
หนูหันมามองพี่ต้าหนูพี่ต้าคุยกับหนู อะไรวะ
นี่จังหวะเผลอๆเนี่ยมันชอบกัด
นี่ไง
อยู่ด้วย อยู่ด้วยครับตัวเมื่อกี้แน่นอน โอ้โห เอาละครับปลดล็อกแล้วครับผม หลังจากที่เดินมายาวไกลนะครับ
โอ้
<laughs> กาญจนบุรี มาแล้วแต้มแรกนะครับผม
เมื่อกี้ก็ใส่นี้เลยตรงเนี้ย
มี เอฟ ซี บอกว่าทำไมไม่ใช้เด็กตกปลาแอร์ไลน์เลยวันนี้ใช้ให้ดูแล้วนะจ๊ะแป๊บเดียวเองเนาะ
ใช่ค่ะ
ตอนแรกพยายามตีกบยางนะครับ action มันเบาไปนะฮะวันนี้ใช้เด็กตกปลาแอร์ไลน์มาแล้วนี่สีดำตีไปมันก็ยังกัดอีกนะมันคงแบบนิ่มชุ่มคอ
แม่ ไซส์เนี้ยเลยอะเมื่อกี้ที่ตามตรงเนี้ย
มีอีกใช่ปะ
ใช่ค่ะ
อ่ะตามต่อตามต่อโอเค อันนี้เป็นคลองปูนนะครับ เอฟ ซี แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะมีพวกสาหร่ายตะไคร่น้ำต่างๆนะครับจะบอกว่าปลาช่อนคลองปูนแบบนี้นะฮะ
อุ้ย
น่ากินมากๆนะครับคือน้ำเนี่ยมันจะใสมากๆเลยเห็นแบบพื้นด้านล่างเลยนะครับปลาช่อนนี่สะอาดแน่นอนนะครับไม่เหมือนคลองอย่างในกรุงเทพหรืออะไรอย่างนี้ที่แบบน้ำเน่าเสียนะ แล้วก็ตรงนี้คือมันเหมือนเป็นทางน้ำผ่านนะเนาะหมิวเนาะ
ใช่ค่ะ
น้ำมาจากเขื่อนน้ำมาจากเอ่ออ่างเก็บน้ำต่างๆเงี้ยมันก็จะไหลไหลไหลทำให้น้ำโซนนี้สะอาดมากๆนะครับ แล้วก็ปลาเนี่ยอุดมสมบูรณ์นะครับปลาเล็กๆเนี่ยปลาเหยื่อที่ปลาช่อนเขาไล่ล่าเนี่ยเยอะมากอุดมสมบูรณ์ปลาที่ได้ขึ้นมาเมื่อกี้นี่คือตัวอ้วนสมบูรณ์เลยเนาะ
ค่ะอ้วน
อืมน่าน่ากินอ่ะเผลอๆนี่ถ้าได้หลายตัวเอาไปทำกินน่าจะอร่อย
ขอปลาช่อนตัวนึงพี่ อะไรมันไม่ขึ้นฝั่งวะ ตัวคิดว่ามันขึ้นฝั่งหมดแหละตัวเลยหยุดอะ
คราวหน้าก็ลองไปปล่อยไปนะ
ปล่อยแล้วมันฟูดีเวลามันโดนโดนฝั่งแล้วมันฟู มันเด้ง
เพราะสายมันไม่วิ่งต่อใช่ไหม
อืมฟะเอ้ยสายมันไม่วิ่งต่อไง แล้วสปูลมันวิ่งไง สายมันไม่ไปแต่สปูลมันหมุนไป มันเลยฟู
อุ้ย อุ้ยโดน
โดนเมา เฮ้ยสวย ปลาอะไร
ช่อน
เร็ว กว่าจะได้แต่ละตัว กัดตรงไหนอะ
นี่ไงช่องนั้นเลยนะฟ้องฟัดนะ
โอ้โหนี่ครับเฉียดกอเฉียดกิ่งไม้นะครับ อือหือสองแต้มละจ้า กัดโป๊ะเดียวเลยป่ะ
โอ้เลยอุ้ยเลยอุ้ยเลยเสียงอุ้ยเลย
แม่นเลยนะ คือแบบจะบอกว่าหมายรกๆเนี่ยเหมาะจริงๆนะกับเด็กตกปลาแอร์ไลน์นะตอนเช้าเราพยายามใช้กบยางแก้คันตีตีตีแต่เหมือนเสียงมันเบาไปนิดนึง
ใช่ค่ะ
นะหมายแบบนี้จำเป็นจริงที่ต้องใช้เสียงเรียกนะครับก็
ออกมาจาก คอ
กิ่งไม้ใช่ไหม
ใช่
เออเนี่ยเดี๋ยวเราพยายามเน้นแบบพวกซากกิ่งไม้อะไรเงี้ยเอาแล้วเดี๋ยวมาเล่นๆครับวันนี้ช่อนกาญจนบุรีครับน้องโต้ได้แล้วหนึ่งตัวนะ
ใจถึงพึ่งได้บอกเลย
อือหือไปไปไป
อืม
เฮ้ย ดู
เรียบร้อยครับ ได้แล้วหนึ่งตัว
อย่าหลุดนะโต้ ขึ้นมาขนาดนี้แล้วอะ
อ้าย
อ่า
ไง สุดยอดครับ นี่ครับปลาตัวแรกของผม ได้จากเหยื่อเหยื่อแอร์ไลน์สีเขียว ถ้าเดินผิดนี่กิ้งล่นเลย ไปขยับไปข้างหน้ากันดีกว่า ไปเสื้อเฟิร์ส ไปข้างหน้ากันดีกว่า
ถ้ามันกัดเหยื่อหนูนะ จะมีปลากัดไหมเนี่ย
อ่ะโอเค วันนี้สรุปแล้วโต้ก็ยัง
แพ้
เหมือนเดิม น้องก็คือน้องนั่นแหละจะชนะพี่ได้ยังไงเนาะ
<laughs> เอ อ
อืมแต่ก็ยังดีที่วันนี้ไม่แห้วปกตินี่แห้วเลยนะ
ใช่
โอ้ย
<laughs> ร้องโอยวันนี้ปลากัดดีป่ะ
ดี
ดี
หลังจากที่ใช้เด็กตกปลาแอร์ไลน์เนาะเพราะว่าดูหมายครับ เอฟ ซี ตลอดแนวทั้งคลองนะครับ
เป็นอย่างนี้หมดเลยอ่ะ
สาหร่าย เออมีที่หลบซ่อนเยอะมากๆนะครับ แล้วก็เอ่อถือว่าหลังจากที่เปลี่ยนเหยื่อแล้วเนี่ยเอ่อปลากัดหลายหลายรอบทั้งหมิวทั้งโต้เลยของหมิวนี่เกือบโดนชะโด
ใช่ค่ะ
จังหวะนั้นนี่คือแบบไมค์กล้องมีปัญหานะครับผมไม่งั้นนี่ได้ยินเสียงวีดไว้แน่นอนครับ โอ้แต่ก็ยังดีวันนี้ปลารวมสามแต้มนะครับเป็นปลาช่อนหมดเลยนะครับผมปลาช่อนที่นี่จะบอกว่าน่ากินมากเดี๋ยวเราเอากลับไปทำอาหารกินกัน
ค่ะ
ก็ยังไงก็ฝากด้วยครับเด็กตกปลาแอร์ไลน์นะครับมีขายแล้วทั่วไปนะตามร้านอุปกรณ์ตกปลานะครับเด็กก็ใช้ได้ผู้ใหญ่ก็ต้องใช้ได้นะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ขนาดเด็กๆอย่างโต้เนี่ยยังได้ปลาเลยนะครับ อืมโอเคไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เดี๋ยวต้องเดินทางกลับนะครับไปไปไป